คุณรู้ไหมว่าเมสซี่เคยยกมือไหว้นักเตะคนหนึ่งในห้องแต่งตัวของทีมชาติ เขาไม่ได้ไหว้เพราะความเกรงใจ แต่ไหว้เพราะความศรัทธา คนคนนั้นไม่ใช่บาติสตูตา ไม่ใช่มาราโดน่า แต่คือปาโบล ไอมา นักเตะที่คุณอาจลืมไปแล้วว่าเขาเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหน สวัสดีครับ นี่คือรายการที่จะพาคุณย้อนรอย นักเตะที่มีอิทธิพลต่อหัวใจของนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้เราจะเล่าเรื่องพ่อมดลูกหนังที่เคยเป็นแรงบันดาลใจของเมสซี่ และของแฟนบอลทั้งยุค สองพัน Pablo Aimar หรือที่แฟนบอลรู้จักในชื่อ El Payaso ตัวตลก แต่เขาไม่ใช่ตัวตลกที่ใครหัวเราะเยาะ เขาคือตัวตลกที่ทำให้ทั้งสนามหยุดดู เขาเลี้ยงบอลเหมือนกำลังเล่นมายากล จ่ายบอลเหมือนวางด้วยมือ และมองเห็นทุกมิติในสนามแบบพ่อมด ในยุคที่ฟุตบอลเต็มไปด้วยความเร็วและพละกำลัง ไอมาคือลมหายใจแห่งความคิดสร้างสรรค์ นักเตะที่เล่นฟุตบอลเหมือนกำลังวาดภาพ ย้อนกลับไปตอนเมสซี่ยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆที่ลามาเซีย เขาบอกกับโค้ชว่า ผมอยากเล่นให้เหมือนไอมา เขาดูวิดีโอของไอมาซ้ำไปซ้ำมา จำท่าหลอกล่อ การเลี้ยงหลบ สองถึงสาม คน แล้วจ่ายบอลทะลุช่องได้แม่นเป๊ะ และเมื่อเขาได้เล่นทีมชาติร่วมกัน สิ่งแรกที่เมสซี่ทำคืออะไรครับ เดินไปหาไอมาแล้วยกมือไหว้ เมสซี่เคยพูดเองว่า ตอนเด็กผมไม่เคยคิดหรอกว่าจะได้เล่นกับเขาในทีมเดียวกัน วันนั้นมันเหมือนความฝันเป็นจริง แต่คุณรู้ไหมว่าไอมาเกือบไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเลยด้วยซ้ำ
เขาเคยเกือบเรียนแพทย์
เพราะพ่ออยากให้เป็นหมอ แต่สุดท้ายหัวใจเขาเลือกสนามหญ้ามากกว่าห้องผ่าตัด แล้วโลกฟุตบอลก็ได้พ่อมดมาคนหนึ่ง
ปี สองพันหนึ่ง บาเลนเซียทุ่มเงิน ยี่สิบสี่ ล้านยูโร คว้าตัวไอมาจากริเวอร์เพลท ถือเป็นสถิติสโมสรตอนนั้น หลายคนสงสัยว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้จะไหวหรอ คำตอบคือ เขาไม่ได้แค่ไหว เขาพาบาเลนเซียคว้าลาลิก้าสองสมัย และยังช่วยคว้ายูฟ่าคัพด้วย
เขาคือหัวใจของเกมรุก คู่แข่งต้องจับตาทุกการสัมผัสบอลของเขา แต่เส้นทางของเขาก็ไม่ง่าย อาการบาดเจ็บรุมเร้า ช่วงปลายอาชีพเขาย้ายไปเบนฟิก้า
และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ เขาย้ายไปลีกมาเลเซียในปี สองพันสิบสี่ ใช่ครับ มาเลเซีย กับทีมโจฮอร์ดารุนตาซิม ไอมากลายเป็นนักเตะต่างชาติที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียตอนนั้น แม้จะเล่นไม่กี่นัด แต่ก็ทำให้แฟนบอลเอเชียได้เห็นแสงของพ่อมดอีกครั้ง หลังแขวนสตั๊ด หลายคนอาจคิดว่าเรื่องราวของไอมาจบลงแล้ว แต่ไม่ครับ เขากลับมาอีกครั้งในฐานะผู้ช่วยของลีโอเนล สกาโลนีและพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มีภาพไวรัลภาพหนึ่งที่ซึ้งมาก เมสซี่กอดไอมาร์แล้วร้องไห้หลังเข้าชิงบอลโลก เป็นช่วงเวลาที่อดีตไอดอลกับศิษย์ร่วมปลดปล่อยความรู้สึก ไอมาร์อาจไม่เคยได้บัลลงดอร์ เขาอาจไม่ได้ยิงประตูเป็นร้อย แต่เขาคือแรงบันดาลใจให้เด็กคนหนึ่งจากโรซาริโอ ที่เติบโตขึ้นมาเป็นลีโอเนล เมสซี่ และนั่นอาจเป็นเกียรติยศสูงสุดที่นักเตะคนหนึ่งจะได้รับ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะทุกการเล่าเรื่องเราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่อาจอยู่ในเงา แต่เปล่งแสงในใจคนดูเสมอ